ครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณตี1นะฮะเรื่องจริงนะครับตี1นะฮะ ไม่ได้โม้นะ <laughs> ตี1จริงๆนะครับ ยังนั่งส่องพระกันอยู่นะฮะตอนนี้พี่มหากลับไปแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่อาจารย์เส็งซึ่ง กำลังเลี้ยงพระนะครับที่ ปะทะกับพี่มหานะฮะก็ ดูว่าเหลืออะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับผม เลี้ยงเพลินเลยนะฮะ เป็นคนที่ใจเย็นมากๆ
ไม่ได้ พลาดไม่ได้
<laughs> เป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะครับ
ต้องมาตรวจทานซ้ำด้วย
คือ ลื้อแล้วแบบว่าคือที่ลื้อเมื่อกี้เนี่ยคือพี่มหาลื้อใช่ไหม
เราต้องมาตรวจทานซ้ำด้วยครับ
นะฮะ
ผมก็ safety เรื่องแอลกอฮอล์
เป็นคนที่รักพระมากเขาเรียกว่าอาจารย์เส็งบอกว่า ขายพระที่รัก
ใช่ครับ
พระที่มีเนี่ยคือรักทุกองค์
ทุกองค์ครับไม่ว่าเรา
นะฮะ รักทุกองค์
จะได้มาใหม่เนี่ยมันเกิดจากความรักล้วนๆนะครับ เกิดจากความรักล้วนๆนะครับเกิดจากความรักล้วนๆแล้วเราก็
นะครับ
ที่เราศึกษามามันก็เต็มที่พี่ นะครับเต็มที่เราก็ใส่ไปเต็มที่นะครับเมื่อเราดูแท้แล้วเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไรนะครับพระแท้ก็คือเราดูแล้วมันมีความสุขทางใจนะครับ
นะฮะ ความสุข
มีความสุขทางใจคือเอาละนี่ละใช่ของเราละ
เหมือนที่พี่มหาชอบพูดป่ะ
นะครับที่เราศึกษามา ถูกต้องครับ
รู้สึกว่า มีความสุขไหมอะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะอันนี้ไม่ใช่พระแบบ ราคา100-200นะท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะฮะ ปะทะกันมาในองค์หลักผมว่าหลักพันกลางขึ้นถึงหมื่นนะฮะ
วันนี้จบไปครึ่งประมาณครึ่งล้านได้
หมื่นบางองค์เป็นแสนนะครับผม
ครึ่งล้านได้ครึ่งล้านได้ครับ
นี่ฮะ
กองอยู่เนี่ย
นี่ผมก็จะไล่ดูไปถามคร่าวๆนะไปทีละชิ้นกับอาจารย์เส็งนะฮะอันนี้มีหลวงพ่ออะไรครับอาจารย์เส็งครับ
อันนี้เป็นของหลวงพ่อลุ่งครับวัดหนองศรีนวล
หลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะฮะ
ครับนครสวรรค์ซึ่งแก่พรรษากว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็มีดหมอท่านเนี่ยจะมีน้อย
ครับ
นะครับหลงเหลือน้อยนะครับอันนี้เป็นของผมเองผมเอามาใส่ผสมกันกับของใหม่
ครับผม อ๋อครับผม
นะครับคือเล่มนี้อยู่มานานละนะครับแล้วก็ถามว่าขายแพงกว่า มีดพ่อเดิมไหมแพงกว่าครับเพราะว่ามีน้อยกว่า
ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อลุงท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาการทำมีด
โอ้
ให้กับพ่อเดิมหนองโพด้วย
ครับ
นะครับคือเป็นครูบาอาจารย์ด้านมีดด้วยนะเป็นผู้พี่อาวุโสกว่า
อ๋อ ครับ
ครับประมาณนั้นจริงๆคนเราเข้าใจว่าหลวงพ่อลุงเนี่ยยุคหลังไม่ใช่ครับอาวุโสกว่าครับอาวุโสกว่านะครับของแรงกว่าแน่นอน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์เสกฮะ
มันถ้าถามว่าราคาตลาดเนี่ยเขาก็แค่หลักหมื่นต้นๆนะครับแค่หลักหมื่นต้นๆจะไม่เป็นแสนเหมือนเดิมแต่
เล่มนี้ ครับ
ถ้าความห่วงแล้วพี่พูดถึงแล้ว
อืม
เราจะใส่มันแสนเป็นล้านก็ได้ไม่เกี่ยว
อืม อืม
คือของกูมีเล่มเดียว
อืม
เอา500,000 เจ้าก็เอาไปประมาณนี้ก็ได้
อ๋อครับผม
หรือเราพอใจใครเราจะให้
ให้ฟรีก็ได้ถ้าเรารักใคร
ฟรีก็ได้มอบเป็นของขวัญเขาก็ได้บางคนเขาต้องการใช้งานหรือเดือดร้อนแต่จริงๆว่ามันก็เป็นไปได้ยากถ้ามันจะฟรีนะพี่นะ
อืม ครับ อืม
<laughs> มันก็ต้องเอาอะไรมาแลกกันหน่อย
อื
นะครับประมาณนี้เอาอะไรมาแลกกันหน่อยก็นะครับมันเป็นของรักของห่วง
ม ครับ ครับ
นะครับ หมกมุ่นมาครึ่งชีวิตแล้วนะพี่เนาะครึ่งชีวิตเราก็ชอบหมกมุ่นอย่างเงี้ยคนเดียวผมก็แก๊ก
อืม ครับ เดี๋ยวมาดู
นะครับ
ตะกรุดกันบ้างโอ้โหนี่
ครับตะกรุดได้เลยครับได้เลยนะครับ
อย่างนี้หลวงพ่ออะไรครับอาจารย์เส็งครับผม
ดอกนี้นะครับดอกนี้จริงๆแล้ว
โอ้โหนี่มันมาก
ผมดูจริงๆแล้วนะยุคหลวงพ่อโมวัดจันทนารามอาจารย์หลวงพ่อกวยนี่ก็ไม่ผิดนะครับความยาวขนาดก็ได้ด้วย
อืม หลวงพ่อโมนะฮะ
นะฮะ ครับพ่อโมวัดจันทนารามนะครับตั้งแต่เราดูมาแล้วก็นะครับใครจะบอกใช่ไม่ใช่
ครับผม
คือยังไงไม่รู้แต่ที่รู้แท้แล้วเอกลักษณ์เนี่ยมันฟ้องหมดนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย
อืมครับผม
นะครับ ผมจะไม่ผ่าดู นะครับผมจะไม่ผ่าดูนะ
อ่า คือเรามั่นใจแล้ว เรามั่นใจแล้ว
<laughs> นะครับคือมีความสุขทั้งนี้พี่นะครับมีความสุขทั้งนี้แล้วก็
อืม
ไม่ว่าเรื่องตะกรุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ บางคนเช่าไปมีลูกค้าผมคนนึงนะครับเขาเช่าไปเข้าไปผ่าซึ่งเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเต๋
ครับ
เนาะ ซึ่งผมก็ได้เช่ามาจากคนดังแล้วก็เอาง่ายๆแล้วเขาเป็นมือหนึ่งเครื่องรางนะ
อืม ครับ
มือหนึ่งเครื่องรางทางภาคอีสานเลยไม่เอ่ยชื่อนะครับมือหนึ่งเลยแล้วก็ดูมาเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับแล้วเราก็ดูแท้ด้วยพอดูแท้เราเช่าพี่เข้ามานะครับลูกค้าเช่าต่อไป
อ๋อ ครับ อืม
นะครับอยากรู้ว่าตะกรุดดอกนั้นเป็นของหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับซึ่งเราไม่สายตรงหรอกแต่มันเป๊ะลายนอกมาตรฐานลักทองมาตรฐานคือดูนอกแท้เป็นพ่อเต๋เลย
ครับ ครับ
ยื่นผ่านแน่นอน
ครับ
นะครับใครดูก็แท้แน่นอนที่นี่เขาไปผ่า
พาผลปรากฏว่า
นะครับผมก็ไม่รู้ ว่าใครไปสอนก็ว่า
<laughs>
แท้ครับ ออกมามีพยันพัน
แท้ อืม
รอยจานครับรอยจานนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามีรอยจาน
ครับ ครับ
เสร็จปั๊บ ข้างในตรงกลางพยันเป็นไม้ครูแล้วพยันในผืนนี้นะ
อืม
มีจานเป็นจานหมึกเก่าครับแล้วก็จานดินสอทับอีกที
ครับ
นะครับพยันผืนนั้นนะทีนี้ข้างในก็จะเป็นไม้ครูเป็นไม้หวาย
อืม ครับ
นะครับซึ่งข้างในก็ยังแห้งสวยงามก็ยุคพ่อเต๋คงทองเลยล่ะ
ครับ
เอาง่ายๆทีนี้เขาคือเอาง่ายๆก็โดนสวดมาว่า ไม่ใช่พ่อเต๋
อ๋อ
นะครับคือสายตรงเขาบอกว่าไม่ใช่พ่อเต๋ผ่าเลยเขาก็ผ่ามาทีนี้เรื่องของเรื่องผมจะอธิบายเรื่องว่าใช่ไม่ใช่หลวงพ่อเต๋เนี่ยท่านไม่ได้เขียนชื่อนะว่าของกูกูชื่อเต๋
ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้คือ
<laughs> ใช่ฮะ
มันเข้าใจไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วเกจิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยผมจะบอกให้เขาสำเร็จวิชาเนี่ย นะครับ ดอกเนี่ยผมจะบอกให้เอกลักษณ์สมมติเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อจะมีช่างถักคนเดียว2คน3คนถักลายเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนเดียวใช่ไหมครับถักลายเดียวกันก็จะเอา
ใช่
เอกลักษณ์ที่จำได้มากที่สุดก็คือจะนำมาเป็นสากล
ใช่ฮะ
นะครับวงการสากลก็จะนำขึ้นมาเป็นสากล
นี่จำความสาระนะครับพี่
นะครับแต่ข้างใน
สาระนะฮะ FC ฮะ
นะครับสมมุติไอ้คนนี้ มึงชอบตีลันฟันแทง
อ่า
เขาเนี่ย มึงตีทีไรมึงหัวล้างข้างแตกแต่มึงดีอ่ะมึงทำบุญมึงกวาดลานวัดหลวงพ่อเป็นห่วงกลัวมันโดนตีตาย
อืม ครับ
หลวงพ่อจารย์มหาอุดให้ข้างในมาพัน
อ่า ครับ
ข้างนอกถักเหมือนกันเอาให้ไป
อ่า
สมมติถ้าเป็นผู้หญิงบ้าง
ครับครับ
ตาเขแต่แม่งทำกับข้าวอร่อย
อ่า
เอามาถวายเพลกูไม่ขาดเลยกี่ปีกี่ชาติชีวิตมึงลำบาก
อ่า ครับ
กูอยากให้มึงเจอคนดีๆที่อุปถัมภ์เลี้ยงมึงหลวงพ่อจารย์มหานิยมให้ไปแล้วข้างนอกพันเหมือนกันถักเหมือนกันถามว่าเป็นไปได้ไหมพี่
อืม ครับ อืม อ่าเป็นได้สิครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าเกจิอาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะครับเขาสำเร็จวิชาเนี่ย
เป็นไปได้สิครับ
ท่านเรียนทุกวิชา
ใช่ฮะ
สมมติไม่ใช่ท่านจะต้อง
ไม่ใช่จะมาเรียนมหาอุดอย่างเดียว
กูต้องการยันตัวเดียว
อ่า
หลวงพ่อก็จบไงหลวงพ่อก็จบป.1 อยู่อย่างนั้นหลวงพ่อก็ไม่จบป.2
ใช่
ป.3 ป .4 ได้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยภายในตะกรุดไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ่า
ยันไม่เหมือนกันไม่จำเป็นว่าไม่ใช่หลวงพ่อนะครับไม่จำเป็นต้องเอกลักษณ์ในตัวเพราะท่านจบหลายวิชานี่คือเคล็ดลับนะเครื่องราง
อ่าใช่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  ใช่ ก็แต่ละคนเนี่ยแต่ละเกจิเนี่ยก็เราก็รู้มาว่า
นะครับเครื่องราง นะครับประมาณนี้
ท่านเนี่ยไปเรียนกับเกจิได้หลายเกจิมาเหมือนกัน
ถูกต้องคุณจะมาจากครูบาอาจารย์ทุกไม่ได้ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วจะมายันเดียว มันเป็นไปไม่ได้นะในเรื่องส่วนเครื่องรางเนี่ย
ไม่ได้ครับต้องเป็นยันตัวนี้ของท่านต้อง
อันนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เส็งแบบ
ถ้าผมพูดผิดผมตบปากตัวเองเลย
เต็มตัวเลย <laughs> ไม่ไม่ไม่
นะครับ
เดี๋ยวผมต้องจัดเป็นไฮไลท์แล้ว
ใช่ไหมมันอย่างงี้มัน ใช่ไหมครับเราถือว่าเราเรียนผิดเราเข้าใจไปเอง
<laughs> อ่า ครับผม
นะครับ
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ยืนยันได้นะครับเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะ
ใช่ ใช่ฮะ
คุณจะซื้อพระซื้อเครื่องรางได้ผมจะบอกให้เครื่องรางเป็นสิ่งที่เล่นไม่จบ
อืม ครับ
นะครับคำว่าสากลคือภายนอกคือเขากำหนดลายมาตรฐานขึ้นมาเราถ้าพี่อยากเล่นพี่เล่นตามเข้าไปผมก็ศึกษาตามสากลเหมือนกัน
อ่า ครับ อ่า
ดีครับเพราะว่านะครับวงการสากลเนี่ยเขาเป็นครูบาอาจารย์ให้เรานะครับแต่เรื่องศรัทธาเรื่องการซื้อขาย
ใช่ อ่า
อันดับหนึ่งครับ
ใช่ใช่
ใจคุณต้องมาก่อนสองนะครับคุณต้องดูของเก่าให้เป็นนะครับอย่าลืมนะว่าตะกรุดเครื่องรางเนี่ยเป็นงาน
ครับ อ่า
handmade นะครับงานถัก
อ่าฮะ
ผมทำไม้กวาดมาตั้งแต่เกิดครับผมถักลาย4
ใช่ ใช่
เสา6 เสาผมถักเป็นหมด
อืม
ผมถักเป็นหมดนะครับ
คือถ้าเราไปยึดติดแต่ว่าลายถักนี่ใครก็ถักได้
ผมถักเป็นหมด ใช่ครับ
จริงไหมฮะอาจารย์เส็งฮะ
ครับก็ขนาดผมทำไม้กวาดผมก็ยังทำ4 เสาบ้างทำ6 เสาบ้าง6เสาแพงกว่าก็มันถักเยอะกว่า4 เสามันเสร็จเร็วไงกวาดแป๊บเดียวก็หลุดง่ายบางกว่ามันก็จะราคาต่างกันนะครับเพราะนั้นในการกำหนดลายเนี่ยบางทีผมคิดแผงผมคิดลายออกมาผมก็จะถักลายรูปหัวใจแม่ง
เออ อ่า เออ เออ ฮะ ครับผม อ่า
ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยอย่างน้อยนะครับ เอาง่ายๆเลยนะ คือคุณศรัทธาหลวงพ่ออะไรบางทีเอกลักษณ์ภายนอกคล้ายคลึงละไม้นะครับเอกลักษณ์
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว80ขึ้นไป นะครับฟ้องว่าเป็นอาจารย์นี้คุณศรัทธาได้เลยครับไม่น่าพลาดนะ
ครับ
ไม่น่าพลาดนะครับไม่น่าพลาดแต่คุณจะแกะมาแล้วให้มันเป็นยันตัวเดียวกันเป๊ะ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 เนี่ยครับไม่ใช่
อืม ครับ ใช่ฮะ
นะครับเพราะนั้นเรื่องการเล่นเครื่องรางนะครับ ความสากลหนึ่งเลยนะสากลหนึ่งเลยนะในใจเรานะครับเราตั้งค่าสากลของเราเองด้วยความศรัทธานะครับนี่คือการตั้งค่าสากลด้วยความศรัทธาสองครับคุณซื้อเขาได้เท่าไหร่
ครับ อ่า ใช่ฮะ อืม อืม
นะครับประมาณนี้เอง
อ่า
นะครับแต่มันไม่ใช่ที่จะหยิบขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหหืนมาเลยนะครับพี่
<laughs>
พอแขวนไปใส่ปอกแก้วไปหน่อยนึงนะครับพี่
ครับ
โดนเหงื่อปั๊บลักแม่งละลายออกมานะครับมันก็ไม่ใช่นะครับเหม็นแกะออกมาเหม็นเน่าเหม็นสาบจมูกมันดมเทนเนอร์ถ้าชกไปสักทีสองทีนี่ติดกาวได้
อ่า อ่า อื
นะครับเป็นคนติดกาวไปเลยนะบางที
ม <laughs>
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะสำคัญนะครับเรื่องเครื่องรางนะหัวใจมาก่อนสองของแท้จะแลดูง่ายเหมือนกันครับเป็นงาน handmade นะครับ
ครับ อื ม ครับ
เหมือนถามว่าคุณเดินไปดูตู้เก่าเตียงเก่าคุณดูภาพไม่เป็นเลยคุณดูไปไหมเหมือนกันคุณก็ดูแท้ได้
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับไม่อัดมาไม้เก่าขัดใหม่มาคุณก็ยังดูออกไม้ไหนเดิมเก่าคุณก็ยังดูได้เพราะฉะนั้นเครื่องรางงาน
อืม
handmade เครื่องรางนะสำหรับผมเป็นสิ่งที่ดูง่ายมากที่สุดนะครับเป็นการเล่นง่ายและจบไม่มีซับซ้อนครับนะครับส่วนที่ซับซ้อนคือคุณคิดไปเองนะครับ
อืม ใช่ ใช่
คุณโดนมนุษย์ดาวอังคารที่อยู่สูงสุดคุณไต่เต้าขึ้นไปเพื่อจะดอกนี้มันจะต้องเป็น นะครับหลวงพ่อที่หลวงพ่อเอเลี่ยน
อืม
นะครับเทพเจ้าของเอเลี่ยนที่พี่จะต้องขึ้นไปนะครับ ไต่เต้าขึ้นไปว่ามันใช่ไหม
อืม
พอพี่ไต่เต้าขึ้นไปเสร็จปั๊บนะครับนะฮะโอ้โหผู้อยู่สูงสุดบนดาวอังคารบอกมาว่าไม่ใช่ คุณถอดใจลงมาครับคุณพี่
อืม อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คุณเหมือนคุณทำร้ายสุขภาพจิตใจตัวเอง นะครับเพราะคุณเล่นเครื่องรางไม่ใช่ความศรัทธาละคุณเล่นเครื่องรางด้วยหู
อืม อืม
นะครับสองนะครับตาคุณไม่ค่อยมีสมรรถภาพ
อืม
นะครับ ประมาณนี้นะ
ครับ
เอาแค่ประมาณนี้เดี๋ยวเล่ายาวไปแล้วเดี๋ยว hurt เดี๋ยว hurt
ครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างครับผม
เดี๋ยว hurt นะพี่นะ เดี๋ยว hurt นะครับ นะครับ
อ่าเดี๋ยวนะฮะอะไรดี
นะครับ
เนี่ยเมื่อกี้ผมก็คาใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่อง รัก
นะครับ
อันนี้เป็นประเด็นเลยประเด็นเลย
นะครับ นะครับ
เนี่ยบางคนบอกรักแบบเนี้ย เก๊
<laughs> มันไม่เก๊หรอกพี่
เป็นรักเก๊
มันไม่เก๊หรอกเดี๋ยวมันแกะให้ดู
อันนี้ อันนี้
นะครับ
ต้องขยายความนะฮะอาจารย์เส็งฮะ
ขยายความนะครับลักตัวเนี้ย นะครับ
อ่า
ตะกรุดคาดเอวเนี่ยนะครับมันเป็นซึ่งเครื่องรางที่เป็นลักษณะนี้นะครับมันก็เป็นไม้กระดอนที่หลวงพ่อลุงก็ใช้มาทำเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม้เนี่ยนะครับ5ชิ้นเนี่ยเป็นไม้กระดอน
อืม
นะครับนำมาถัก5ชิ้นก็เสกด้วยพระคาถาพระเจ้า5พระองค์ในการแก้กันสารพัด
อืม
นะครับในการทำเครื่องรางนะครับ
ครับ
เชือกก็เป็นเชือกอาถรรพ์โบราณ
อ่า
นะครับไม่ว่าจะมัดตาสังสมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีหลากหลายวิธีนะครับกรรมวิธีการมาทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับรักครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกในการทำรักเลยเนี่ยเมื่อ100 กว่าปีก่อนนะรักครั้งแรกรักแรกพบ
ครับ ครับ รักครั้งแรก อ่า
เมื่อฉันเจอเธอแบบนี้พี่นะครับคือเขาจะใช้ยางมะตูม
<laughs> ใช่ฮะ <laughs> อ่า
นิยมใช้ยางมะตูม
ฟังนะครับยางมะตูมนะฮะ
ยางมะตูม
นี่เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกมุมมองหนึ่งนะฮะจากอาจารย์เส็งปราจีนนะฮะ
ยางมะตูมนะครับ มันจะมองคล้ายๆแชลกแต่มันจะหนากว่า นะครับมันจะมองคล้ายแชลกมันจะหนากว่านี่คือรักแรกพบเลย
รักแรกพบเลย
นะครับสองมาก็จะเป็นรักน้ำเกลี้ยงรักยางไม้
ครับ
นะครับทีนี้ก็จะไล่ลงมาเป็นรักจีนรักอะไรไปนะครับก็ตามยุคนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ายุคแรกดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยที่คนโบราณเขาใช้จริงๆเนี่ย
อืม อ่า ครับ ครับ
คือรักยางมะตูมครับ
รักยางมะตูม
คือรักยางมะตูมเพราะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องนะครับคุณซื้อข้างล่างชิ้นหนึ่งถ้าเห็นรักยางมะตูมแล้วเนี่ยที่มันคล้ายแชลกแต่มันหนากว่านะครับมันมีความแข็ง
อืม ครับ อืม
นะครับความแข็งแรงนะครับเวลามันแข็งมันก็จะคล้ายๆคลั่งแบบบางๆเคลือบนะครับนั่นคือยางมะตูม
ครับ เออ เนี่ยพออาจารย์เส็งพูดถึง
ครับ
ชะแลกเนี่ยผมนึกถึงอาจารย์คนหนึ่ง
ผมอธิบายง่ายไหมให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ
ที่อยู่ที่อยู่ จังหวัดพิจิตรอ่ะเขาบอกว่าอย่างตะกรุดหลวงพ่อพิษเนี่ย
ครับ ครับผม
สมัยก่อนที่ว่าจะลงรักแดงรักจีนอะไรพวกเนี้ยมันยากเพราะว่ามันหายากนะ
<laughs> มันหายาก
ส่วนใหญ่
นะครับ
จะลงชะแลกกันไปซะมากกว่า
มันหายากครับแล้วมันก็ค่อนข้างมีราคาบางทีมันก็เกินความจำเป็นนะครับยางไม้มันก็
เขาบอกอะนะ อ่า อืม แต่คนเอามาตรฐานของรักเนี่ยมา ไม่เรียกว่าเป็นตั้งค่านิยมอะครับอาจารย์เส็ง
คือ ครับพี่ครับพี่เอาง่ายๆเลยมันก็มันเป็นไปได้หมดมันอยู่ที่เขาจะทาครับ
อืม อืม
นะครับเขาจะทาสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูแล้วสีชมพูนี่มีมั้งแต่สมัยอยุธยา
อ๋อ
นะครับเคยเห็นเขาลงพระแก้บนไหมครับ
ใช่ฮะ อ่าฮะ
พระแก้บนอยุธยาสังเกตว่าฐานเป็นสัตว์สมมติว่าเป็นพระปางเลไลนะครับเราก็จะเห็นสีชมพูทาสีชมพูเนี่ย
ครับ อ่า อย่างพวกชาติพวกอะไรก็สีแดงมาจากไหนแต่ไรฮะ
ถูกต้องสีชมพูนี่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับสีชมพู
อื ม
สีฟ้า
อ่า
สีเขียว
ครับ
นะครับมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วตอนปลายนะครับนะถ้าเกิดทำมาแล้วนะครับประมาณนี้นะมีสีแล้วมีสีทาแล้ว
อืม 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 ครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย
มันตอนผมเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยมันมีความคิด ฝังหัวอยู่ เรื่องหนึ่งที่ว่าผมได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่อง ตะกรุด ระหว่างฝาบาททองแดงกับทองเหลือง เขาบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยทองแดงไม่มีหรอก มีแต่ทองเหลือง ผมก็ยังงงกับความคิดนะฮะ
นะครับ
แต่ปรากฏว่าตะกรุดโสรสหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ทำไมเป็นทองแดง <laughs>
มัน
หลวงปู่เอี่ยมนี่คือ
ไม่เกี่ยวครับคือเอาง่ายๆเลยนะถ้าพูดถึงว่าถ้าเจาะจงเป็นประเด็นว่าหลวงพ่อนี้ต้องเป็นฝาบาทหลวงพ่อนี้เป็นทองแดง
ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับทุกหลวงพ่อก็อยากทำฝาบาททำทองแดงเขาจะทำเป็นสังกะสีก็ได้ยิ่งโดยเฉพาะหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยเนี่ย
อืม
นะครับตะกรุดสังกะสีถูกสุดไม่มีค่อยมีคนกล้าเล่นนะครับแต่ถ้าลงรักเก่าแล้วมันใช่เนี่ย
อ่า อืม
นะครับคือมันชัวร์นะครับหลวงพ่อแก้วพวงมาลัยเนี่ยตะกรุดสังกะสีนี่คือตะกรุดในตำนานเลยนะ
อืม
แทนที่จะแพงแต่กลับไม่มีคนเล่นนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดูง่ายสุดด้วยแล้วสังกะสีมันเก่าง่ายใช่ไหมถูกต้องที่คนเขาไม่กล้าเล่น
อ๋อ อืม ใช่ฮะ อ๋อ
นะครับแต่ถ้าถามว่า เราเดินไปเจอบ้านหลังเก่าๆเรามองสังกะสีแล้วก็ดูรู้ว่ามันเก่าจริงอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่มาตากแดดแล้วโดนสังพึ่งขึ้นสนิมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดูเป็นนะครับ
ครับ
รักพวกนี้ก็เป็นรักพวกรักน้ำเกลี้ยงรักจีนรักอะไรไปลงมาแล้วแต่นะครับเขาจะพันรอบรอบครึ่งแค่นั้นแหละสองรอบแค่นั้นแหละนะครับพระแก้วพวงมาลัยเนี่ยผมได้มานะแล้วก็เก่าถึงยุค
อืม
นะครับประมาณนี้ เพราะตะกรุดสังกะสีก็มี
อืม
นะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย นะตะกรุดไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับอะไรที่มันสื่อไฟฟ้าแรงได้
อืม
แม้กระทั่งตะกั่ว นะตะกั่วก็ยังทำมาเป็นฟิวไฟบ้านเลยเมื่อก่อนที่มันเป็นคัตเอาท์ใช่ไหมพี่
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นมันสื่อไฟได้ดีเพราะพวกนี้บรรจุพลังงานได้ดีครับ
อืมครับผม
นะครับเกจิยุคเก่าๆจะบรรจุพลังงานได้ดีนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆเลยเนาะนะครับ
วันนี้เดี๋ยวเราก็คุยกันเรื่องเครื่องรางล้วนๆขออีกสักชิ้นครับ
ได้เลยพี่
ที่ผมชอบแล้วแบบเฮ้ยเห็นแล้วผมประทับใจฮะอาจารย์เส็งฮะดอกนี้
อ๋อ
<laughs> อยากให้
อธิบายใช่ไหม
อธิบายหน่อยฮะ
อธิบายหน่อยนะครับดอกนี้มันจบยาก
ครับผม ฮะ
นะครับมีคนหลายคนเนี่ยมาจากของผมเส็งซื้อมาเท่าไหร่บอกถามทำไมพี่
อืม
จะอยากรู้ราคาขายหรือว่าอยากถามทำไมเรื่องทุนก็เลยถามว่า
อืม
ไม่ใช่เพราะพี่เคยเห็นตัวจริงแล้วมันโอ้ยเก่าสุดยอดเลย
อืม
นะครับผมก็เลยบอกว่าพี่ ของไม่ถ้าเก่านะมันก็ต้องผ่านการใช้นะครับเพราะตะกรุดดอกขนาดเนี้ยคนที่ใช้เนี่ยน้อย
ใช่ฮะ อือฮึ
นะครับถ้าไม่ตัวพูดตรงๆเลยนะหยาบคายถ้าไม่ตัวเท่าควายจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
มันแขวนไม่ได้พี่
เออ
ถ้าอย่างเราไปแขวนเนี่ยอย่างผมตัวใหญ่นะมันก็ต้องคอหักกันไปข้างแล้ว
ใช่ใช่ จะแขวนยังไงจะใช้อะไรคล้อง
นะครับวิ่งตกหลุมกระแทกนี่กระดูกสันคอหักได้นะ
ใช่ฮะ
ครับเพราะนั้นแล้วคนสมัยก่อนนิยมนะครับใช้ผ้าพันนะครับแล้วผูกผ้าขาวม้า
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าใส่ย่ามถ้าไม่ใส่ย่ามนะครับพันผ้าไว้บนหิ้งครับ
ครับผม ครับ
เพราะนั้นตะกรุดพวกนี้จะไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับตะกรุดหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าแล้วที่ผมดูว่า
ใช่ฮะ นี่
มันแท้ได้ไง
คือหลวงพ่อโพวังหมาเน่านะฮะตะกรุดดอกนี้นะครับผม
ใช่ครับศิษย์ผู้เอาง่ายๆเลยเป็นเอาง่ายๆเลยเป็น
ตำราเลย
คือเป็นอาจารย์พ่อเงินได้เพราะว่าแก่พรรษากันนิดเดียวนะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องเป็นคนสอนตะกรุดเป็นคนสอนคนบางคารทำตะกรุดเลย
อ่า ใช่ใช่ฮะ อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย
ครับผม
นะครับเวลาผมดูผมทำไมผมถึงดูแท้นะในส่วนตัวผมแล้วผมจ่ายตังค์ซื้อได้เพราะว่าเรื่องของเรื่องพี่ดูลายนี่นะครับซูมลายมานะครับซูมมาที่ลายถักนะครับคุณพี่ดูนะ
อ่าฮะ ครับ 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 ครับ
ครับงาน handmade ของคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะละเมียดละไมคุณสังเกตว่าลายเขาไม่มีเบี้ยวมีเอียงเลยนะ
ครับ
คนสมัยก่อนคุณบอกไหมเหมือนเป็นช่าง
ครับ
นะครับเวลาเขาถักเขาก็ตั้งใจคนเมื่อก่อนเขาว่างมากเขาถักเขาจะละเมียดละไมแล้วคุณดูนะลายเขาเป็นเกลียวเนี่ย
ใช่ฮะเขา ครับ
ยังกับวัดระดับน้ำมามันแล้วมันถักเชือก
ใช่ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นของปลอมเขาไม่บรรจงทำขนาดนี้แล้วครับเพื่อมาขายดอกพันสองพันถักกว่าจะถักเสร็จแต่มันไม่คุ้มแล้ว
ฮะ อืมใช่ใช่ครับผม
นะครับ นะครับประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ อย่างที่เขาชอบพูดกันว่าเอ๊ะเกจิสมัยก่อนหรือว่าคนสมัยก่อนเขาทำอะไรเขาทำเรียบร้อย
ครับ ครับ
สวยงามนะ
แล้วส่วนมากก็จะใช้อะไรที่มันแข็งแรงเป็นวัสดุเช่น
อืม
มาเคลือบนะให้เกิดการคงทนก็คือ
ครับ
นะครับคลั่งผสมชันโลงบ้างนะครับบางทีก็เป็นชันโลงล้วนบ้าง
อืม อันนี้ที่ใช้ลงเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นลักหรือว่าเป็นอะไรครับดอกนี้อะ
นะครับ ผมดูแล้วเนี่ยนะที่ผมดูส่วนตัวผมเนี่ยนะพี่
ครับผม ครับผม
นะครับผมดูเป็นชันโลงครับ
อืม
นะฮะชันโลงนะครับอาจจะมาผสมกับคลั่งได้นะครับมันมีส่วนนะครับหรืออาจจะมาผสมกับยางมะตูม
ครับ อืมใช่ใช่ใช่พอมันออกอมแดงแดง
นะครับ ใช่เพราะว่าชันโลงเนี่ยมันยึดเกาะอยู่แล้วครับนะครับอุดรอยรูรั่วยึดติดได้แน่นอยู่แล้วนะครับและอาจจะมาผสมกับ
ครับผม อืม อืม
ลักของยางมะตูมได้นะครับจึงเกิดความแข็งแรง
อืม แสดงว่าอาจารย์เส็งกำลังจะบอกว่าดอกนี้ไม่ได้ลงรักจีน
นะครับ ไม่ได้ลงรักจีน
ไม่ใช่นะฮะอ๋อ
เลยมาป่านนี้ร่อนไปแล้วครับป่านนี้ร่อนไปแล้วนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับแต่
อืม ครับผม
เราสังเกตเอาว่าความเรียบร้อยของเขาเนี่ยเขาถักละเมียดละไมแบบ
อืม
นะครับคือเหมือนวัดระดับน้ำมาถักเลยซึ่งมันก็เป็น handmade ของคนไทยที่นะ
ครับ
ศิลปะประติมากรรมนะครับงาน handmade นี่มือหนึ่งนะของไทยเนี่ย
อืม ครับอืมใช่เลยฮะ
นะครับลองคิดดูเอาขนาดพระรอดมหาวันคุณคิดดูจิ๋วที่สุดแต่ศิลปะสุดยอดนะครับนะฝรั่งยังบอกโอ้
อืมครับผม
my god
อืมครับผม
นะฮะ 15 ล้านบอเขาว่าอย่างนี้ <laughs> บอกไม่ได้แล้วอ๋อ150,000พ่อโดนแล้วซื้อเสียงเอาไป
<laughs>
70,000 ดอต่อมาโดนแล้ว <laughs> นะครับใจร้อน นะครับคือราคาผมเนี่ยถ้าถามว่าผมไปรอเช็คใครพี่
เออ
คือผมดูนะแต่ดูมาเนี่ยผมเอาความสบายใจสบายตา
อืม
พอเราดูแล้วสบายใจสบายตามันจบเนี่ยมันจบละ
เรียกว่า เรียกว่าเอาแบบมีความสุข
มันจบละเอาแบบมีความสุขครับนะแล้วก็อย่างตะกรุดอย่างเงี้ยเห็นไหม
ตามสไตล์ <laughs> เอาแบบมีความสุข อ่า
นี่มันก็แท้คุณพี่ดูนะเนี่ยแล้วก็
ครับโหอันนี้มันแบบ
นะซูมดูหน่อยซูมดูหน่อย
อภิมหาเก่า
นะครับ
<laughs> อภิมหาเก่า
ถ้าถามว่าเก่ามากไหมผมก็คิดว่ามันจะเก่ามากแต่มันไม่ได้เก่ามากนะครับนะมันไม่ได้เก่ามากมายนะ
อ่า อ่า ครับ
แล้วกระดาษสาเนี่ยผมก็บอกกระดาษสาจริงๆไม่ใช่กระดาษสานะ
ครับ
คุณต้องแยกกระดาษสาให้ออกนี่มันคือกระดาษนะครับถุงปูน
อืม อ๋อ
ซีเมนต์น่ะ
อ้าว
แล้วทำไมเอามาเขียน
ใช่ฮะเอาถุงปูนซีเมนต์มาทำตะกรุดได้เลยนะ
เอาคุณรู้ไหมทำไมเขาทำใครเอาถุงปูนมาทำซีเมนต์ก็หลวงพ่อเต๋คงทองไงครับ
ครับผม อืม อ๋อ
เขาเรียกตะกรุดถุงปูน
อ๋อ
กระดาษมันจะหนาเหมือนแค่กระดาษสา
คือมีในตำรา
มีในตำราครับ
อ๋อ
พอนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเก่าจัดหรือใหม่เนี่ยพอนั้นแล้วเนี่ยมันมีตำราการสร้างเพราะนั้นไม่ว่าเขาจะถักมาลายไหนยังไงนะครับถ้ามันเป็นอย่างที่มันเราว่าแล้วมันตรงกับตำราก็ต้องเป็นของหลวงพ่อครับ
อืม ครับ อ
นั่นคือความสุขที่มันตรงกับทางใจแล้วเราสามารถถ่ายทอดอธิบายเขาได้หนึ่งเลยคุณต้องศึกษา
ืม
ว่างาน handmade แต่ละหลวงพ่อสร้างยังไง คุณต้องรู้วิธีการสร้างก่อน
อืม อ๋อใช่ใช่ฮะใช่
ไม่ใช่คุณมาเรียนรู้ว่าเอ้ยนี่มันแท้นะเคยเห็นอย่างเงี้ยมันต้องแท้อย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ
เออ
พอนั้นแล้วเนี่ย
ถ้างั้นของเก๊ทำเลียนแบบตายเลย
ถูกต้องครับบางคนเขาจะถักเส้นใหญ่กว่านี้
เราต้องเข้าใจธรรมชาติ
แล้วบางคนถ้าบางดอกเขาอยากถักเส้นใหญ่กว่านี้เป็นไง
อ่า
นะครับคุณจะตีหลวงพ่ออะไรล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยงาน
อืม
handmade คุณต้องเข้าใจความ handmade ให้เยอะคุณต้องรู้วิธีการสร้างก่อน2นะครับคุณมาดูแล้วมันแท้ไหมนะครับตอบใจตัวเองได้ก่อนนะครับ
อืม อืม ครับ
การวิธีดูเครื่องรางนะครับไม่ได้ตัดสินที่คนคนเดียว
อืม
นะครับไม่ได้ตัดสินคนที่รวยร้อยล้านพันล้านเขาไม่สามารถชี้ชัดให้คุณได้
ครับ อืม
นะครับแต่คนที่สามารถทำให้คุณสบายใจได้มากที่สุดคือคนที่ใน100คน คุณลองถามดูว่า100คนเขาดูมากเกินกว่า
อ่า
50-60% ไหม
อ่า
นะครับถ้าคนเขาดู 60-70% ขึ้นไป 80% ขึ้นไปเนี่ยนะครับ1ใน100เนี่ยคุณไม่ต้องสนใจคนส่วนน้อยเลยของคุณแท้ละ
ครับ
นะครับนี่คือสากลของผม
อืมครับผม
นะครับนี่คือสากลของผม
เนี่ยฮะ
อ่ะเราเอาความจริงมาพูดนะแล้วเราก็สร้างกำลังใจให้ตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ครับผม ครับ
นะครับในการเช่าเราจะได้มีพลัง
อืม
นะครับเราศึกษาเราต้องรู้วิธีการสร้างก่อนอย่างเราจะเทปูนเราต้องเทคานก่อนจะเทกำแพงเราต้องรู้วิธีการเทคานก่อนนะครับไม่ใช่คุณเอาก้อนอิฐไปตัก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 แล้วคานมันไม่อยู่มันก็ล้มใช่ไหมครับเพราะนั้นทุกอย่างเราต้องรู้วิธีการสร้างเสร็จปั๊บเราก็ศึกษาด้วยเนื้อหาความจริงนะครับ3อย่าเข้าข้างตัวเองมากที่สุดนะครับ
อืม ครับ ครับ อื ม ครับ
ทำให้มันเป็นกลางๆไว้นะครับทำใจให้มันเป็นกลางๆไว้แล้วพิจารณาใช้ความรอบคอบของตัวเองมีไหวพริบปฏิภาณครับ
อืม ครับ ครับ
นะครับ เอาความจริงของตัวเองให้มากที่สุดเรียนรู้ให้มากที่สุดครับแล้วถ้ามีคนอื่นดูตรงกับเรานั่นคือใช่ครับใช่เกจิอาจารย์ที่เรานับถือและใฝ่หา
อืม อืม นั่นนี่ฮะ นี่ฮะหลักการ
นะครับนี่คือหลักการสากลของเครื่องรางแล้วเรานะครับไม่จำเป็นต้องอะไรผมอยากให้เศรษฐกิจการเล่นเครื่องรางเนี่ยมันคึกคักไม่ว่าการเล่นพระเครื่องการเล่นพระหล่อโบราณเนี่ยมันคึกคัก
หลักการ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าซื้อกันเกือบเป็นเกือบตายนะครับรับประกันแท้กันไปนะครับไปจบที่คนคนเดียวต้องมาชี้ขาดกับคุณเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
ผมว่าไม่ถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะครับเพราะนั้นแล้วใครเช่าผมไปผมจะอธิบายลูกค้าฟังเลยว่างาน handmade นะสากลใคร
ครับ
นะครับเขาดูมันไม่ใช่อย่างนี้เขาถักเป็นไหม
อ่า
ถามก่อนเขาถักเป็นหรือยัง
เออ
ถ้าเขาถักไม่เป็นแล้วเขาดูได้ยังไง
ใช่
ใช่ไหมครับ นะครับมันต้องดึงหู
<laughs>
ต้องดึงหูแล้วบิดบิดบิดนะฮะนะครับประมาณนี้
ครับ <laughs>
นะครับเพราะนั้นแล้วไปโทษใครไม่ได้ครับ
อืม
โทษที่เราโง่เองไม่ศึกษาครับ
<laughs>
ไปพึ่งตาเราก็มีไปพึ่งเขา
เออ
สมองเราก็มีนะครับไปฟังความคิดเขานะครับคุณอ่านตำราสิ
ครับ อืม ครับ
นะครับคนที่อยู่เหนือตำรามีใครอ่ะมันไม่มีใครสามารถอยู่เหนือตำราได้
อืม อืม
นะครับแล้วรู้ไหม มันจะพูดถึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่ง
ครับ
นะครับท่านอายุโอ้มากแล้ว
ครับ
นะครับแล้วผมก็มันเป็นท่านผู้ใหญ่ที่นับถือ
ครับ
ทีนี้ก็คุณรู้ไหมว่าแปลงปัดลำควานเนี่ยใครเป็นคนตั้งชื่อ
อืม
คุณตอบผมได้ไหมคุณหางแปลงหางช้างที่เขาถักเชือกลงรักเก่าๆครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับคุณรู้ไหมว่าใครตั้งชื่อคำว่าปัดลำควาน
ฮะ
คนที่ตั้งชื่อคนแรกคืออากูพัทยาครับ
อ๋อ
คืออากูพัทยาเป็นคนที่นำริเริ่มขึ้นมาครั้งแรกเลย
อืม
นะครับแล้วขายให้ป๋าไปในราคา 80,000 ชิ้นแรก ท่านแกเล่าให้ผมฟังเอง
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วแกเป็นคนตั้งเองชื่อปัดลำควานนะครับคือมันปัดมันเป็นของแก้กันไว้ปัดเนื้อปัดตัวอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ครับแต่สมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้ไว้ปัดผ้าไหม
อ๋อ
ปัดผ้าไหมทางเหนือทางอะไร
ครับ
ประมาณนี้แต่ถ้ามันถักเชือกลงรักเนี่ยมันเป็นเครื่องราง
อ๋อ
นะครับเป็นเครื่องรางแต่ถ้าถักธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นที่ปัดผ้าไหม
ครับ ที่ทำจากหางช้าง
ถูกต้องหางช้างนะครับนั่นืคือปลายปัดลำควานครับอย่างนั้นคือการปลุกเสกมาจนถึงเล่าขาวมาจนถึงยุคเกจิเก่าๆจนถึงพ่อเดิมหนองโพก็มีการทำ
อ มครับผม อ๋อ ครับ
แจกเป็นบางคนนะครับแต่ไม่ได้สากลก็มันยืนยันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าดูเป็นเชือกรางถ้าดูเป็น
ครับ
เชือกเป็นเครื่องรางขนาดเป็นเครื่องรางแล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่องรางครับมันไม่สามารถที่จะเป็นของใช้ได้สังเกตไหมว่าของใช้เก่ากับของเครื่องรางมันจะต่างกันมันเก่าเหมือนกันแต่มันต่างกันนะครับ
อืม ครับ อืม ใช่
อย่างมีดพกก็คือมีดพกเก่านะครับอย่างมีดหมอเราก็จะรู้ใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องแยกให้ออก
อ่า ใช่ ครับ
นะครับไม่ใช่ผมเอามีดพกเก่ามาแล้วไปตีหลวงพ่อกัน มันก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะครับ
<laughs> เพราะว่าใช้งานคนละแบบ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับฝากกันไว้ด้วยเรื่องความรอบคอบนะครับมันอยู่ที่เรา
ครับผม
นะครับคือ ขยันนิดนึง
อืม
อยากรู้ประวัติหลวงพ่ออะไรไม่มีตังค์ซื้อหนังสือหรือไม่มีหนังสือเก่าๆนะครับ Google ครับใช้อินเทอร์เน็ตฟรีอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับ คลิกเข้าไปครับอยากรู้ประวัติหลวงพ่อนี่ประวัติการทำตะกรุดหลวงพ่อเงินประวัติการทำของคุณเข้าไปอ่าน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 
อืม ครับ ถือว่าเป็นพื้นฐาน
อ่าน อ่านแล้วมองให้เห็นภาพตามซึมซับซึมซับครับซึมซับ
อ่า ครับ
นะครับแล้วเราไปดูของแท้ต้นฉบับที่นะครับอยู่ในองค์กรคืออยู่ในพิพิธภัณฑ์ของจริงเลย
อ่า
คุณต้องอยู่ในพิพิธภัณฑ์เลย
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
พิพิธภัณฑ์ตะกรุดหลวงพ่อกัน
อ่า
เป็นยังไงคุณเข้าไปดูคุณไม่ต้องไปดูของใครเลยที่เขาว่าเขาอยู่เหนือใครคุณเข้าไปดูของจริงที่ว่าเขาเก็บรักษาไว้
ครับ ใช่
คุณจำแล้วมันตรงกับตำราการสร้างไหม
ครับ
ตรงกับตำราการสร้างเสร็จปั๊บทีนี้คุณเห็นแล้วคุณเห็นของแท้แล้วคุณรู้วิธีการสร้างแล้วคุณจะพลาดได้ไง
ครับ อืม
ใครมาตัดสินให้คุณได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
งาน handmade คืองานสามารถพลิกแพลงได้ตลอด
อืมครับผม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเล่นเครื่องรางให้มีความสุขครับ
ครับ ครับ
นะครับตามนี้นะผมละเอียดเรื่องเครื่องรางนะ
ครับครับสุดยอดเรียกว่าวันนี้เรา
ครับเรื่องเครื่องรางนะครับประมาณนี้ครับ
เครื่องรางล้วนๆนะฮะวันนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องรางล้วนๆนะครับผม
เครื่องรางล้วนๆ นะครับเครื่องรางล้วนๆเดี๋ยวอย่างอื่นก็ค่อยว่ากัน
อ่าใช่ครับ
นะครับก็แบ่งปันประสบการณ์กันไปนะครับเราทำให้ใจเราให้ฮึกเหิม
ยอดนะฮะ อ่าฮะ
นะครับฮึกเหิมเป็นต้นนะครับฮึกเหิมเป็นหลัก นะครับ
ครับวันนี้ก็โหได้ความรู้ความสนุกสนานความมันนะฮะหลังจากคลิปแรกนะฮะปะทะกับพี่มหา วันนี้ นะฮะก็มาดูกันเรื่องเครื่องรางกันอีกนะครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์เส็งปาจีนมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่น้องฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ทัศนคติมุมมองนะฮะวิธีการเล่นการส่องการดูเครื่องรางต่างๆของอาจารย์เส็งปราจีนนะครับผมเชื่อว่านะฮะ คลิปนี้น่าจะมี สาระไม่มากก็น้อยนะครับที่เราจะจดจำนะครับผม ก็ฝากกันไว้นะครับผมหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็ตี2แล้วนะฮะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ